เอามานะครับ มาดู รถดินรถเกี่ยวซิ่งนะครับ เกี่ยวแปลงนี้ครับ แปลงเดียวนี่4 ไร่ครับนี่ดูครับดูครับ มันไม่ธรรมดานะครับโอ้โหโคตรแรงครับรถตัวนี้ครับ เป็นรถจีนนะครับรถนำเข้านะครับ ไม่ใช่รถประกอบในไทยรถนำเข้า ปั๊มเดินนี่ครับแรงเร็ว รถก็เร็ว คนก็เร็ว <laughs> ดูนะครับดูนี่ครับ รถใหญ่นี่ยังถ้าแบบวิ่งสะดวกทางเลือดเนี่ยความเร็วสู้มันไม่ได้นะครับ ตัวนี้ครับเร็วจริงๆ ดูนะครับดู เร็วมากๆเลย นี่ครับ XG 100บวกครับ เครื่อง100นะครับ บรรทุกได้1 ตัน โอ้เจองี้แป๊บเดียววันนี้ก็ได้หลายได้ไปเนาะ ไอ้นี่
เขาสั่งเนาะ
เจ้าง่ายพ่อม ดูนะครับดูครับ อันนี้ข้าวเป็นข้าวเหนียวพันเตี้ยนะครับเขาเรียกว่าทอร์นาโด2 ชั้น
เหี้ยจันเดียว
<laughs> วิ่งเหมือนจรวดแล้วครับเนี่ยรถแกเนี่ยดูเอาครับ
เดี๋ยวมันเสียแล้ว
ดูดิโกต้ายืนลัดเลย ลัดหนู มาเลยครับวันนี้เจอหนู4 ตัวครับ ไม่ได้ทักตัวครับ ต้องไปกินหนูที่บ้านเลย <laughs> นี่ครับเริ่มมาแล้วครับ ถ้า คิดว่ารถมอเตอร์ไซค์วิ่งก็ประมาณสัก40ครับความเร็วของรถเกี่ยวคันนี้ครับ เจ้าของนาชอบนะครับไม่ใช่ไม่ชอบ ว่ามันเร็วได้ใจนะครับ โอเคนะครับแค่นี้ครับผมไม่จับหนู